สวัสดีค่ะพบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอช่องรถครอบครัว วันนี้นำเสนอส่วนของ m ิ X รถ 7 ที่นั่งคันนี้นะ รถครอบครัวสไตล์นุ่มๆแต่ว่าคันนี้เอาไปเลยค่ะ m ิ X 3.0 มี Navigator ในตัวคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อราคาดีค่ะ คันนี้ปี 20 ด้วยนะ ราคาอยู่ที่ 829,000 ได้ตัวเครื่องยนต์ 3,000 พร้อม Navigator ขับเคลื่อน 4 ล้อไปเลย หล่อเท่สวยฉ่ำคันนี้สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายค่ะ สภาพใหม่กริบรถหน่วยงานสภาพดีต้องที่นี่ค่ะ m ิ X บอกเลยว่าคันนี้นะ สภาพคือกริบจริงๆ ลูกค้าเสียงเครื่องอย่างแน่นๆ แบบนี้เลย บอดี้เดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ใครสนใจเล็งหาอยู่นะจะบอกเลยว่าจัดให้ด่วนจัดให้ไวค่ะ แล้วรถคันนี้นะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน มาดูรถกันได้ค่ะในเทสไดได้เลย ราคาดี แล้วไม่พอดอกเบี้ยพิเศษยังจัดได้นะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.29 ลูกค้าค่ะ แล้วก็สำหรับ ผู้ประสบภัยนะ ชาวหาดใหญ่นะ แถมฟรีเลยรถสไลด์ลูกค้าค่ะทักหาด่วนๆได้เลยอยากได้รถไปใช้ค่ะ ให้ทันและให้ไวนะ ติดต่อส้มโอได้เลยที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในว่าด้านในเป็นไงบอกเลยว่าคันนี้กริบจริงๆ สวยฉ่ำราคาดีค่ะสำหรับ m ิ X 3.0 ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ด้านในสวยกริบเท่ๆแบบนี้เลย คันนี้เป็นตัว m ิ X เครื่องยนต์ 3,000 มีระบบ Navigator นะ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้เลยพวงมาลัยได้เป็น Multi Function เรียบร้อยค่ะ หน้าจอมาตรวัดแบบนี้ ภายในสวยกริบเลยลูกค้าปี 20 คือยังใหม่กริบอยู่ มีหน้าจอ touch screen ได้เชื่อมต่อได้นะคะ แล้วก็ touch screen แบบว่าลื่นปื๊ดมีระบบ Navigator ในตัวด้วยนะ กล้องมองหลังมีค่ะ แล้วก็ในส่วนของเซตแอร์ออโต้แบบนี้เลย สามารถเซตได้เลยค่ะ จากปุ่มรีโมทตรงนี้เลย แอร์แล้วเสร็จแล้วก็เป็นเกียร์เนาะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย ตัวเกียร์ค่ะเป็น change เกียร์เข้าล็อกง่ายๆแบบนี้เลย คันนี้ระบบขับเคลื่อน4ล้อค่ะ มีหมุนปรับในส่วนของขับ 4 แบบนี้ แล้วเบาะ MU-X นะบอกเลยนุ่มสบายสำหรับขับ 4 เราจะได้เบาะภายในเป็น Coolmax สีดำแบบนี้เลย สภาพกริบลูกค้าค่ะเบาะ firm ๆแน่นๆแบบนี้เลยค่ะใครเล็งไงหาจัดที่ด่วนจัดที่ไวค่ะ มาดูบ้างในส่วนของผู้โดยสารตอนกลางซิตอนกลางก็สวยกริบไม่แพ้กันลูกค้าค่ะ โทนดำเข้มๆดุๆแบบนี้เลย แล้วภายในมีไฟ ambient light แบบนี้สวยมาก ไฟแบบแนวสปอร์ตเลยลูกค้า เนี่ยจะเห็นชัดเลย ตอนกลางคืนจะมีไฟ ambient light เป็นสีแดงแบบนี้เลยลูกค้าสวยดูหรูหรา luxury ดูสปอร์ตเท่ๆเนาะ สายสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเบาะ Coolmax นิ่มๆ firm ๆแบบนี้ช่วงล่างนิ่มๆค่ะสำหรับรถครอบครัวสไตล์ MU-X ช่วงล่างดีนั่งสบายค่ะเหมือนโซฟาที่บ้านเลย แล้วก็หลังคา clean clean สะอาดแบบนี้เลยลูกค้าค่ะแอร์และไฟถึงแถวหลังเลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันด้านหลังคือสวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นรถ7ที่นั่งเนาะแต่ว่า MU-X อ่ะมันดีที่ว่าเวลาเราพับด้านหลังลูกค้ามันจะมีพื้นที่ใช้สอยได้มากเลย อันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าเป็นยังไง ประตูฝาท้ายเป็นโช้คปกติแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เวลาค่าซ่อมมันจะแบบไม่ได้ค่าใช้จ่ายสูง ด้านหลังค่อนข้างกว้าง ปรับพับเรียบได้แบบนี้เลยทำให้สามารถวางใส่เต็นท์เนาะก็วางของได้เยอะกระเป๋าเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าท่านใดที่มีครอบครัวเป็นวีลแชร์นะ เหมือนผู้สูงอายุต้องเดินทาง คันนี้ใส่วีลแชร์ได้ใส่ถุงกอล์ฟได้นะ จริงๆ คือไซส์ค่อนข้างใหญ่มาก สามารถพับเรียบได้ผู้โดยสารตอนกลางก็พับได้อีก 60-40 แบบนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ คันนี้นะออปชั่นคือแบบว่าจัดเต็มและสภาพสมบูรณ์มาก คันนี้เป็นตัว MU-X เครื่องยนต์ 3,000 ปี 20 ลูกค้า แล้วก็บอกเลยว่าสีบรอนซ์เงินสวยฉ่ำแบบนี้ค่ะ รถหน่วยงานสภาพดีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เรามาดูนะในส่วนของเบาะ Coolmax บอกเลย แน่นๆ firm ๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะคือดีค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะมันจะเป็นเหมือน feel แบบนั่งแล้วนุ่มๆเนาะมันจะสไตล์ของ MU-X เครื่องยนต์แรงก็จริง แต่ช่วงล่างมันจะดีด้วยความที่เป็นเบาะสัมผัสค่ะ ผิวเบาะยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ คันนี้ค่ะ ปี 20 บอกเลยห้ามพลาดจริงๆ ถ้าพลาดนะ จะเสียดายมากๆเลยคันนี้จัดมาให้แล้วเป็น MU-X ค่ะ ตัวเครื่องยนต์ 3,000 เลย แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อล้อเท่ๆแบบนี้เลย ราคาดีค่ะ 829,000 ลูกค้า สนใจทักได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษ 1.29 ติดต่อให้ด่วนให้ไวได้เลยค่ะ ที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ